สวัสดีครับกับผมอีกครั้งนะครับเจรถบ้านพลอยขวัญวันนี้เรามาอยู่กับ City Car City Car ก็คือ Honda City นั่นเอง ตัวนี้เป็นตัว 1.5 S ปี 2019 เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันดีกว่าว่ามีอะไรดีมีอะไรเสียนะครับผม และนี่คือโฉม Minor Change เรียบร้อยนะครับ ก่อนจะเป็นโฉมปัจจุบันด้านหน้ายังคงมีดีไซน์สวยงามนะ มีไฟ Daylight มาให้ Daylight นี่มีคือแบบว่าดูเท่เลยนะ มีไฟ Daylight มาให้นะครับ ไฟด้านหน้าเป็นไฟแบบฮาโลเจน เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่าให้พละกำลังมาเท่าไหร่ ไปดูกัน ในส่วนของเครื่องยนต์มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีคันนี้เป็นเกียร์ CVT เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมนะ ขับมันๆแรงๆเลย มี VTEC ให้พี่เทคเปิดโลกเปลี่ยนนะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน ถ้าเกิดวิ่งในเมืองรถติดๆเงี้ยอยู่ที่ประมาณ 17 ถึง 20 กิโลต่อ 1 ลิตร แต่ถ้าเกิดเดินทางไกลออกต่างจังหวัดนะครับ อยู่ที่ 20 โลถึง 23 โลลิตร ถือว่าประหยัดและคุ้มค่านะและที่สำคัญเครื่อง1,500พี่เหยียบอัตราเร่งอัตราการแซงเนี่ยคือตอบโจทย์มีเทคด้วยนะ เครื่องนี้คือเดินนิ่งๆนะครับ เพิ่งสตาร์ทเมื่อสักครู่นี้เลย เม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงาน รับประกันได้อย่างหนึ่งว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำ เดี๋ยวผมพาวนดูรอบรถนะ คันนี้เป็นตัว Minor Change ชุดแต่งรอบคัน ใส่แม็กมาให้เรียบร้อยนะ คันนี้อยู่ไม่นานหรอกคันนี้ เดี๋ยวก็ไปนะครับ ผมรีบมาจับมาจองก่อนได้นะพี่นะราคาดีมาก เดี๋ยวบอกราคาประมาณท้ายคลิป เดี๋ยวผมพาวนดูก่อน เป็นโฉมปี 19 ยังมีความทันสมัยอยู่นะ ยังไม่ดูเก่าเกินไป ด้านหลังนะครับ มีสปอยเลอร์มาให้นะ คันนี้ต้องบอกตรงนี้เลยเลขไมล์น้อยมาก ไมล์ไม่ถึงแสนพี่นะ รถผ่านไป 5 ปี ไมล์ไม่ถึงแสนมีด้วยเหรอ ที่สำคัญเป็นปีใหม่ด้วย รอบรถจะประมาณนี้ เดี๋ยวผมไปดูในห้องโดยสารกันดีกว่านะครับว่าจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันไหม แล้วก็เบาะเบอะสภาพเป็นยังไงนะครับ ไปดูห้องโดยสารกัน เราก็มาอยู่ในห้องโดยสารแล้วนะ พวงมาลัยตัวนี้ได้เป็นพวงมาลัย 3 ก้านนะครับ ทรงสปอร์ต เลขไมล์อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกอยู่ที่เท่านี้เอง เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะ ไมล์ 90,000 พี่ รถปี 19 ถือว่าวิ่งน้อยนะครับผม ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์ด้านซ้ายมือจะเป็นวัดรอบ ตรงกลางเป็นความเร็วนะ วิ่งได้ถึง 220 แต่จะไปถึงหรือเปล่าว่ากันอีกเรื่องเนาะ ด้านขวามือนะครับเป็นไฟแจ้งเตือนสถานะต่างๆ แล้วก็บอกว่าน้ำมันเราเหลือประมาณเท่าไหร่นะ คันนี้น้ำมันเตือนแล้วว่าต้องเติม เดิมไปเติมแล้วนะครับผมไปดูโซนถัดไปกันดีกว่า ในส่วนของ Entertainment นะครับ จะเป็นแบบอนาล็อกนะก็มีจอดิจิตอลแสงแสดงสถานะเนาะ แอบเสียดายเหมือนกันรุ่นนี้ที่แบบว่าไม่ได้มีเป็นจอทัชสกรีนมาให้เนาะ แต่ไม่เป็นไรนะครับผมสามารถไปเปลี่ยน after market ได้นะ คันนี้รองรับระบบ USB นะครับ MP3 เสียบสายแจ็ค AUX ได้แล้วก็ใส่ CD ได้นะ ระบบแอร์เป็นแอร์แบบ manual แอร์ยังเย็นๆอยู่เลยนะ คันนี้แอร์เย็นมากเปิดไปเดียวเย็นเจี๊ยบเลย เนาะ ในส่วนของเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้ที่เรียนแจ้งตอนแรกไปมี โหมดขับขี่มาให้นะครับไม่ใช่โหมดขับขี่สิเป็นเกียร์นะมีเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ถอยนะครับเกียร์ D เกียร์ S แล้วก็เกียร์ Low เกียร์ L เนาะ เบรกมือเป็นเบรกมือแบบนี้เนาะ ในส่วนความปลอดภัยนะครับมีแอร์แบ็กมาให้เรียบร้อยนะวิธีสังเกตแอร์แบ็กเผื่อบางท่านยังไม่รู้ นี่มันเป็นตรงนี้จะมี SSR แล้วก็เขียนคำว่า Airbag เนาะ ก็คือมี Airbag อยู่ตรงพวงมาลัยนะครับแล้วก็ตรงบริเวณคอนโซลตรงเสา A นะก็มี Airbag มาให้เรียบร้อย ก็ถือว่าตอบโจทย์ให้ดูรอบเครื่องกันหน่อยนะครับรอบเครื่องคันนี้เพิ่งสตาร์ทได้ประมาณ5นาทีรอบเดินนิ่งๆนะผมเบิ้ลให้ดูนิดนึงแล้วกันว่ารอบเดินนิ่งประมาณไหนเนาะ ถือว่าเดินนิ่งๆนะครับผมนะ เสียงเร้าใจด้วยคันนี้ <laughs> โอเคไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันดีกว่าว่าเพียงพอต่อการใช้งานไหมแล้วนี่คือสัมผัสครั้งแรกที่ผมได้มานั่งเบาะหลังในเจ้า City ตัวปี 19 นี่นะเซอร์ไพรส์มากก็คิดว่ามันจะไม่ก็คิดว่าคงกว้างแหละแต่กว้างในระดับหนึ่งแต่ไม่คิดมันจะกว้างขนาดนี้ ผมสูง 175 คือมันกว้างมากนะได้ประมาณกำปั้นครึ่งได้เลยและในส่วน headroom ก็คือเหลือประมาณกำปั้นหนึ่งนะครับผมสูง 175 นะคือนั่งสบายอ่ะเดินทางไกลคือแบบว่าเอาอยู่แน่นอน นะครับให้เป็นเบาะหนังนะทั้งด้านหน้าด้านหลังเลย แต่ผมแอบเสียดายนิดนึงคันนี้แอบเสียดายนิดนึงก็คือว่ามันมีหมอน รองคอเนาะแค่2ฝั่งเองตรงกลางไม่มีแอบเสียดายนิดนึงแล้วก็ไม่มีวางเป็นที่วางแขนไม่มีมาให้อันนี้เป็นสิ่งที่น่าแอบเสียดายนะถ้าเกิดมีมาให้คือจะตอบโจทย์มากเลยแต่คันนี้ก็ถือว่าไม่ได้แย่เนาะเป็นเบาะหนัง ดูสปอร์ตมากๆ เรามาดูเบาะคู่หน้ากันเบาะคู่หน้าได้เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังเดินด้ายสีแดงเรียบร้อยดูได้ลุคสปอร์ตสปอร์ตนะ แล้วก็จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งการดูรถมือสองนะครับว่าผ่านการใช้งานมาเยอะไหมสังเกตได้จากสภาพเบาะหรือสภาพสีต่างๆตามตัวรถนะนี่ดูเบาะยังอยู่ทรงเดิมเลยสวยๆนะครับผมไม่มีการยุบหรือว่าฉีกขาดนะอันนี้เราไม่ได้เก็บงานเลยนะครับเพิ่งแบบว่าเห็นเจ้าคันนี้ว่างก็เลยมาทำคลิปก่อนเพราะว่ายังไม่ได้เก็บงานแต่ก่อนลูกค้า จะสนใจคันนี้เดี๋ยวผมมีเก็บงานให้อีกทีนึงนะครับผมไม่ต้องกังวลนะจะได้ไม่ต้องไปทำหลายๆรอบเนาะ เดี๋ยวไปดูบริเวณฝาท้ายกันดีกว่า เราก็มาอยู่ด้านหลังแล้วนะด้านหลังผมชอบนะมีสปอยเลอร์มาให้นะได้ลูกสปอร์ตมากเลย นะครับไปดูห้องเก็บสัมภาระกันดีกว่า นี่เป็นไงลึกไหม ใหญ่ไหม ห้องเก็บสัมภาระถือว่าทำมาได้ดีนะครับผมนะลึกมากๆใส่ของได้จุใจเลย ยางอะไหล่ต่างๆมีมาให้เรียบร้อยนะครับผมนี่ตัวถังเดิมไปเป็นอย่างนี้นี่ เผื่อบางท่านจะไม่รู้นะตัวถังเดิมไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างที่เรียนแจ้งตอนแรกไปนะพูดแล้วจะหาว่าอวยอยากให้มาลอง test drive ก่อนได้ว่าคันนี้วิ่งดีจริงๆคันนี้วิ่งดีจริงๆนะ พูดข้อดีไปเยอะแล้วมาพูดข้อเสียกันบ้างดีกว่า จากประสบการณ์ที่เจอกับตัวเองนะครับ ผมเอาไปลองวนเล่นมาแล้วประมาณ 2-3 รอบ ก็คือในอัตราความเร็วที่ไม่ได้สูงมากประมาณ 60 100 ในการเปลี่ยนเลนแซงเนี่ยก็คือแบบว่าเอาอยู่นะ แต่ถ้าเกิดเราประมาณ 120เนี่ย120 ขึ้นไปเนี่ยเวลาแซงเนี่ยค่อนข้างที่จะ ช่วงล่างมันจะแบบว่ารู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยนิดนึง แต่มันสามารถแก้ได้พี่ แก้ได้โดยการซื้อ strut มาใส่หรือไม่ก็เป็นโช้ค aftermarket เนาะก็คือทำให้เราหนึบขึ้น หรือไม่ก็เปลี่ยนยางให้มันหน้ากว้างๆหน่อย เพราะคันนี้ได้ล้อขอบ 15 พี่ ยางหน้ายางอาจจะไม่ได้กว้างเท่าไหร่เนาะ อันนี้คือข้อเสียอย่างเดียวที่ผมเจอนะ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเจอข้อเสียอะไรใครใช้ City รุ่นนี้อยู่มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ผมอาจจะเป็นผู้ที่ไม่ค่อยชำนาญนะ เพราะขับแค่2-3 ชั่วโมงจริงๆ อย่างที่เรียนแจ้งไป แต่ยืนยันได้อย่างหนึ่งว่าเทคเปิดแล้วแรงจริงๆคันนี้ เทคเปิดโลกเปลี่ยนจริงๆเครื่อง1,500จริงปะเนี่ย อย่างแรงเลยนะครับผม หลังจากที่โม้กันไปนานมาพูดถึงเรื่องราคากันดีกว่า คันนี้ราคาน่ารักอยู่ที่ 339,000 บาท ฟังไม่ผิดครับ 339,000 บาท อัตราการผ่อนอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทต่อ 1 เดือนนะครับผมนะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลย บัตรประชาชนเพียงแค่ใบเดียว 30 นาทีรู้ผลรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับผมนะ หากจัดไม่ได้เราไม่มีการขอเป็นเงินจองนะครับผมนะ เราไม่ต้องการเงินจอง เราต้องการให้ลูกค้าได้รถนะครับ หากสนใจคันนี้จริง ๆ หรือเป็นคันอื่นนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยว่าสนใจเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปด้วยตัวผมเองนะครับ ผมหากชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า หรืออยากดูรถคันไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ